สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal อยู่กลางป่ามัน นี่ครับพี่น้องพ่อใหญ่กานต์เอามันนาโคออกมันไหนาเนาะมันไหนา นี่ครับทีมงานผู้บ่าว ทีมงานผู้บ่าวโสด มีแต่ผู้ชายมื้อนี่ บ่มีผู้ผู้ผู้หญิงเลย มีแต่บ่าวโสดเบิดอยู่นี่เบิ่งติล่ะเนี่ย เออมันไหนาพ่อใหญ่กานต์พี่น้องมันนาโคกเด้อ นี่ใหญ่หัวกาแครอทอยู่ อืม นี่ครับ อันนี้พ่อทองนี่พ่อทองคือเก่าพี่น้องนี่ พ่อทองกับพ่อเม พ่อเม สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้พ่อเมพี่น้องพ่อเมมาซอยคือเก่าเอารถเราขนพูนรถอยู่หุ่นพี่น้อง แล้วไปแล้วสามไห้ยังบ่ทันได้ครึ่งรถอยู่ <laughs> หัวใหญ่คักโอ้ยปีนี้บ่ค่อยได้การพี่น้องเพราะว่ามัน หญ้าหวายมันหลายพี่น้อง นี่หญ้าหวายพี่น้องหญ้าหวายทั้งนั้นนะเขียวๆนั่นน่ะแถวพุ่นน่ะเขียวๆนั่นหญ้าหวายทั้งนั้นเพ่ย มันหัดโพด เฮ็ดให้บ่มีหัวพี่น้องซุ่มบ่มีหญ้าหวายก็ไข่อยู่นี่เนี่ยหัวใหญ่อยู่พี่น้องทางพี่บ่มีหญ้าหวายแต่ว่าดินมันเป็นดินแกนดินดากมันก็ หัวใหญ่แต่ว่ามันก็ห่างเลยนะอืมหัวใหญ่แต่มันห่าง มันตายมันแห้งฝนก็บ่ตกเนาะปีนี้เนาะมันให้หน้าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้มันให้หน้าพี่น้องมันให้หน้านี่เบิ่งติล่ะหัวส้มเป็นดินอันนี้เป็นดินดากฝนนี่มันก็หัวใหญ่อยู่แต่ละกองนะ หัวใหญ่อยู่ซ้ำหนึ่งนี่ละ ก็ดีกว่าบ่เป็นหัวเนาะ ปีนี้ปลูกทิมปลูกขว้างอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกแล้วปีนี้ มันให้หน้านาโคกนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้เนี่ย มันเป็นหัวได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่พี่น้อง มัน มันให้นานาโคก เบิดแล้วพี่น้องเก็บของเบิดแล้วเหลือแต่ขนขึ้นรถหั่นน่ะตอนนี้ก็ เที่ยงพุ่นน่ะ ตอนบ่ายๆพุ่นน่ะสิแล้วเนาะครับเนาะบ่ายบ่บ่เกินอีก ถ้าให้นี่แล้วก็ทางทางใต้เพิ่นก็เก็บของบ่หลายพี่น้อง นี่ล่ะมันให้หน้าพี่น้องหัวคลอแคล พันการแดงอีแดงพี่น้องนี่ พันการแดงและอีแดง ผู้ใดทีมงานผู้ชายสี่คนพี่น้องมื้อนี้ มาด้วยกันสี่คนสี่คน สี่คนสี่คนน่ะนะนี่ ทีมงานผู้แข็งแกร่งเบิดเลยมื้อนี้ทีมงานผู้ชายเบิด ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงบ่ได้รับเอาอ่าใส่แรงงานขนไก่พี่น้องนี่เอาแต่ผู้ชาย มื้อนี้แบกเข่งไปพุ่นละรถลงบ่ได้ พูนจอดกลางทางข้างทางพุ่น แบกไปเอาพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องตึมตึมเหมือนฝนสิตกนะนี่เบิ่งติละก้อนขี้ฟ้า มืดตึ๊บมาพุ่นล่ะ จักสิทันแล้วบ่แล้วล่ะพี่น้อง รอเบิ่งซะก่อนฝนตกบ่ เอาออกแล้วก็จะได้หว่านเข้าเด้อพี่น้องนี่เอาออกแล้วก็จะไถหว่านเข้าบัดนี้ไถหุดหว่านเข้าซะก่อน เดี๋ยวมันจะล่าโพดเนาะ รอบบ่ายพี่น้องกินหลังจากที่กินข้าวต้มเป็ดแล้วมาถอนเบิ่งนี่ โอ้ถอนบ่ขึ้นถอนบ่ขึ้นเอ้าถอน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 ให้พ่อเมถอน นี่ เบิ่งเอ๊บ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 ใหญ่ขาดเด้อ
อายสาว
เบิ่งไอ้สาว
บ่ต้องเอาขึ้นเงานี่
<laughs> ถ้าบ่ขึ้นแสดงบ่มั่นใจบ่ดิ
มั่นใจ
บ่มั่นใจบ่ดิ อืม
เงานี่ล่ะคือ
ฮะ นี่พี่โอ้ เขาท่าเขาท่าพี่น้องเบิ่งแต่ละนี่ เขาท่าเขาท่า เอ้ย ถ้าได้แบบนี้เบิดนี่ มันให้หน้าถ้าได้แบบนี้เบิดนี่โก้แล้ว อ่าได้การอยู่ ถ้าแบบนี้เบิดเนาะ เออ นี่พี่น้อง มันหน้ามันหน้าหัวใหญ่มันหน้าหัวใหญ่พี่น้องปุ๋ยบ่ได้ใส่ <laughs> ทีมงาน ทีมงานนี่ยังอ่ะ ฮะทีมงานบ่าวกัดมัน เออ
มีหลายอย่างอยู่
มีหลายอย่างดิ อ่าคุณภาพพี่น้องทีมงานพ่อใหญ่การทีมงานคุณภาพเบิ่งแต่ละมื้อนี้มันแบกไก่พี่น้องพูดรถจอดอยู่พุ่น อ่าก็เลยเอาแต่ผู้ชาย ก็เลยเอาแต่ผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงแบกบ่ได้เด้มันไกลโพด อ่า ไป นี่เห็นบ่ยกใส่บาแบบนี้ล่ะพี่น้อง อ่ามันไกลก็เอาใส่น้อยๆบ่ต้องเอาใส่หลาย มันหนัก นี่ละคอนไปนำเก็บขึ้นรถไปนำพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ไทยในรถให้เบิ่งว่ามันได้ประมาณจักตันเนาะครับเนาะ ปีนี้ได้บ่หลายได้ทั้งปลายมัน <laughs> เอาละมามาเบิ่งหัวมันอยู่บนรถแล้วพี่น้องนี่เบิ่งติละ จะเต็มรถไปไปมาจะเต็มรถอีหลีฮะมันหัวหน่อย เบิ่งติละ บ้าเบิ่งใกล้ๆ เออพี่น้อง อย่าตกใจเด้อว่าเป็นเทนอีหยังมาเนี่ย อันนี้หัวมันนะเนี่ยเนี่ยหัวมันถ้าถ่ายใกล้ๆจะหัวใหญ่เด้อพี่น้อง นะซูมเข้าใกล้ๆจะหัวใหญ่อยู่นี่ แต่ว่าถ้าเบิ่งไกลๆเบิ่งติละเนี่ย <laughs> อันนี้ห่างห่างประมาณเมตรหนึ่งนี่
ดังไปนำนี่รถ
เออห่างประมาณเมตรหนึ่งกับซ้ำกระซ้ายนะ <laughs> หัวมันพี่น้องมันให้หน้าพี่น้องหญ้าซุ่มหญ้าหวายมันหลายเบิ่งหญ้าหวายพี่น้องนี่เห็นบ่หญ้าหวายอันนี้ซุ่มรถไถ สวดนี่เห็นบ่หญ้าหวายมันหลายพี่น้องจนบ่ได้สวดพุ่นน่ะ จนบ่ได้เอาออกพุ่นน่ะเบิ่งติล่ะหญ้าหวายมันหัดพี่น้อง สังเกตเบิ่งถ้าดินที่มีหญ้าหวายหลายๆนี่อย่าปลูกเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาปลูกมันมันมันบ่มันสู้หญ้าหวายบ่ได้มันสำปะหลังอ่ะมันสู้หญ้าหวายบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหญ้าหวายมันหัดหัวมันก็เฮ็ดให้น้อยอีกอย่างหนึ่งอาหารในดินนี่หญ้าหวายเอาไปกินเบิดเฮาใส่ปุ๋ยให้งามกว่านี้เด้ อ่าพยาการเล็งเห็นภายหน้าแล้วว่าไอ้หญ้าหวายมันหลายพยาการบ่ได้มาใส่ปุ๋ย <laughs> จังซั่นหญ้าหวายมันสิงามหลายกว่านี้ เอ้ยเบิ่งติละนี่ เหลืออีกไฮ่นึงพี่น้องเหลือไฮ่ทางใต้พุ่นพุ่นน่ะเหลือไฮ่ทางใต้พุ่นบ่หลายดอก ประมาณสัก สี่ห้ากองนี่ละ
สามสิบกิ่ง
อ่าฮะ
สามสิบกิ่ง
โอ้ยบ่ฮอดบ่ฮอด ประมาณสักสิบกองนี่ละพี่น้องอยู่หั่น ก็จะพอใส่ ให้มันพอตันหั่นละ <laughs> ได้อยู่สักสองตันนี่ละพี่น้องปีนี้ ปีกายได้สิบกว่าตัน ปีกายได้เงินสองหมื่นเจ็ดมันให้หน้า ปีนี้ เห็นเงินพันแท้ๆพี่น้องบ่เห็นเงินหมื่นดอก อ่ะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ